BigBot ครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปทำความรู้จัก BigBot นะครับว่า BigBot เขาทำเงินอย่างไรทำไมเป็นรูปแบบแฟรนไชส์และทำไมต้องมี AI Chatbot เข้ามาช่วยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารูปแบบใหญ่ของเราก็คือการที่คุณเนี่ยจะได้ซื้อแฟรนไชส์นะครับแล้วเป็นโอกาสนะฮะได้เป็นเจ้าของตลาดใหญ่ๆ3ตลาดของ BigBot ซึ่งปัจจุบันนี้ทุกคนต้องทราบดีใช่ไหมครับว่าเวลาคุณไปไหนนะครับออกไปตามต่างจังหวัดไปแต่ละที่คุณต้องมีการช้อปปิ้งแล้วบนโลกออนไลน์คุณก็ช้อปปิ้งแล้วปัจจุบันนี้นะครับผู้คนเนี่ยก็สามารถจับจ่ายได้ทั่วโลกด้วย3ตลาดนี้นะครับจะอยู่ใน BigBot และจะบริหารให้คุณเนี่ยรับรายได้จากตลาดเหล่านี้24 ชั่วโมงแต่วันนี้เราจะไปทำความรู้จักตัว BigBot ซึ่งเป็นตัวตั้งต้นที่เรียกว่าแชทบอทในการที่จะทำงานแทนเราต้องเข้าใจก่อนเลยครับว่าถ้ารูปแบบเดิมๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคุณจะมีคนสนใจธุรกิจของคุณสนใจแฟรนไชส์ของคุณเป็นไงฮะคุณจะต้องอธิบายแล้วอธิบายเล่าอธิบายซ้ำนะครับแต่ที่นี่คุณไม่ต้องทำแบบนั้นอีกเลยเพราะเรามีตัวแชทบอทมาช่วยนะครับแชทบอทจะทำหน้าที่แทนเราทุกอย่างในการอธิบายทุกขั้นตอนรวมทั้งสามารถปิดการขายและขยายแฟรนไชส์ไปในคราวเดียวกันด้วยแล้วพอได้รายได้เขาก็ส่งรายได้ให้กับเรานะครับแล้วสมาชิกแฟรนไชส์เหล่านี้ก็จะเข้าไปสู่การตลาดของเราที่เรียกว่าตลาดออนไลน์นะครับหรือตลาดหัวมุมเมืองต่างๆรวมทั้งในตัวของบัตร G Card นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังในวิดีโอถัดไปนะครับ3ตลาดนั้นเนี่ยพอมีการช็อปเกิดขึ้นก็จะเกิดรายได้ AI ก็จะส่งเงินให้เราผมก็เลยบอกว่าตลาดเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะขยายได้แบบ24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะแต่วันนี้เราไปดูกันก่อนว่าแชทบอทตัวนี้เป็นอย่างไรแชทบอทหลายคนบอกว่าเป็นแชทบอทแบบไหนแชทบอทที่สามารถตอบโต้ได้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เขาจะให้ข้อมูลที่เราเซตเอาไว้หรือระบบเซตไว้นะฮะเขาสามารถตอบโต้คุณได้เช่นคุณอยากได้สูตรทำอาหารคุณสามารถขอแชทบอทได้คุณอยากไปที่ไหนไปอย่างไรหรือคุณมีเรื่องอะไรคุยกับแชทบอทคุณก็สามารถคุยได้ซึ่งทางบริษัทเองเนี่ยนะฮะเขาจะพัฒนามากขึ้นไปอีกนะครับเพื่อให้แชทบอทเนี่ยทำงานได้มากขึ้นแต่ว่าแชทบอทตัวนี้นะครับที่เป็น AI แชทบอทตัวนี้นะครับหน้าที่หลักของเขาเลยคือการปิดการขายและให้ข้อมูลวันนี้ถ้าเกิดว่าตัวเราเองนะครับเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยเราจะได้เครื่องมือเรียกว่าลิงก์การตลาดนะครับเรามีหน้าที่แนะนำเพื่อนๆนะครับแนะนำได้ทุกที่ฮะบอกว่าเรากำลังทำตัว BigBot แล้ววันนี้ BigBot เนี่ยทำให้เรารู้สึกเป็นยังไง ธุรกิจของเราเราเป็นเจ้าของตลาด เป็นเจ้าของตลาดแล้วมีรายได้อย่างไร คุณแค่บอกกล่าวเรื่องเหล่านั้นให้กับผู้คนฟัง พอผู้คนสนใจนะครับ คุณสามารถส่งลิงก์แล้วให้เขาเนี่ย add บอท BigBot นี่เป็นเพื่อน หลังจากนั้นจึงเป็นหน้าที่ของแชทบอทตัวนี้ทำหน้าที่เลย เห็นไหมฮะ จะมีข้อมูล BigBot ทั้งหมด ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ มีกลุ่มเป้าหมาย สินค้าของเราคืออะไร อย่างที่บอกเลยครับว่าสินค้าของเราก็คือตลาดออนไลน์ 3 ตลาดที่เราจัดเอาไว้ให้คุณ เพราะว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของตลาดนะครับ วันนี้ผมรู้ว่าคุณไม่อยากเป็นผู้ซื้อไม่อยากเป็นผู้ขาย แต่ถ้าเกิดคุณได้เป็นเจ้าของตลาด คุณจะได้มีรายได้แบบ 24 ชั่วโมงจริง ๆ และตลาดเหล่านั้นคุณจะมีแชทบอทตัวนี้แหละฮะคอยทำเงินให้กับคุณและให้ข้อมูลแทนคุณ จินตนาการฮะวันนั้นถ้าเกิดคุณมีคนสนใจ 1,000 คนเนี่ยคุณพูดเช้ายันเย็นคุณก็พูดไม่ทัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแชทบอทตัวนี้ช่วยเป็นไงฮะ งานของคุณมันจะทรงพลังขึ้น และคุณสามารถที่จะอธิบายผู้คนเนี่ยได้เป็นไม่รู้กี่พันคนต่อวัน เพราะแชทบอทมันจะทำหน้าที่ของมันเองนะครับ นี่คือแชทบอทที่ผมกำลังเปิดให้ดูนะฮะ ทีนี้คนที่เขาสมัครแล้วนะครับเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลวิธีการขั้นตอนการทำงานเรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยโหถ้าใครเข้ามาเป็นทีมเรามาทำงานกับเราเป็นไงฮะ ต้องอธิบายกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งมันเสียเวลามากๆเลยกับยุคปัจจุบันนี้นะฮะ และนี่คือ Back Office สำหรับคนที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ที่นี่จะบริหารด้วย AI ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Big Market หรือจะเป็น Big Shop นะครับ หรือตลาด 3 ตลาดที่ผมจะกล่าวถึงในวิดีโอต่อไปนี้ว่าเราจะมีรายได้จากตลาดเหล่านี้อย่างแน่นอน ที่นี่นะครับจะบริหารง่ายมาก ตัวนี้คือ G Card นะครับ คะแนนทุกคะแนนของเรารายได้จากการขยายแฟรนไชส์จะส่งเข้า G Card ตัวนี้ และ G Card ตัวนี้มีบัตรจริงให้เราถือไปช้อปปิ้งด้วย ซึ่งมันจะเป็นของ Mastercard ที่คุณเนี่ยสามารถไปช้อปปิ้งได้ทั่วโลกเลยครับและจะสร้างรายได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ นี่คือหน้าตาของ Back Office ของ BigBot นะครับนี่การ์ดนี้เราบริหารได้หมดเลยนะครับ จะโอนเข้าพร้อมเพย์แล้วไปถอนเงิน หรือจะเอาไปช้อปปิ้งนะครับ ถ้าไม่ช้อปปิ้งก็เอาไปช็อปออนไลน์ ทั้งหมดทั้งสิ้นกระบวนการทั้งเกิดขึ้นเนี่ยสมาชิกแฟรนไชส์ภายใต้ชุมชนของเราเนี่ยจะสร้างรายได้ให้เราเนี่ยแบบ 24 ชั่วโมง และ BigBot ตัวนี้จะทำหน้าที่แบบเรียลไทม์เขาจะรายงานคุณตลอดเลยครับ วันนี้มีเงินจากสมาชิกจากการขยายแฟรนไชส์มีเงินจากที่สมาชิกไปช็อปออนไลน์ สมาชิกไปกินกาแฟที่ เชียงใหม่ สมาชิกไปช้อปปิ้งที่ สุราษฎร์ธานี สมาชิกไปเที่ยวหาดใหญ่มีหมดเลย เขาจะรายงานและจะรายงานด้วยว่าวันนี้บอทขยายแฟรนไชส์ได้กี่บอทแล้วได้กี่ตัวแล้วนะฮะทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นหน้าที่ของบอทหน้าที่เรามีเพียงหน้าที่เดียวครับ คือให้คนทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งประเทศเราและต่างประเทศในยุคหน้านี้นะฮะรู้จัก BigBot แล้วทำการ add BigBot มาเท่านั้นเอง นะครับในที่ถามดูว่ายากไหมฮะ นะไม่ยากเลยครับ เพราะว่านี่คือเครื่องมือที่จะทำงานให้กับเราแบบ 24 ชั่วโมงจริงๆนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะฮะเวลาคุณ add มาแล้วเนี่ยเรื่องของความถูกต้องเรื่องกฎหมายทำไมต้องจดทะเบียนกับกระทรวงการคลังทำไมต้องมี กรมหรือว่าส่วนราชการต่างๆ ที่เราต้องไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะนี่คือธุรกิจที่ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนั่นเองนะฮะนะนี่คือ BigBot ในภาพรวมนะครับที่ผมเนี่ยพยายามที่จะอธิบายทุกคนฟังว่านี่คือความง่ายที่ผมเนี่ยอยากนำเสนอมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเราเองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเหมือนกันนะครับ ผ่านงานออนไลน์มันก็เยอะเหมือนกัน คุณเหนื่อยกับงานออนไลน์มากนะ คุณลงแรงเยอะ คุณลงแรงหนัก แต่ว่ามันไม่คุ้มค่ากับการลงแรง วันนี้นี่คือยุค AI นะครับ ยุคที่เราจะได้รู้จักกับ UFO แล้วนะฮะ ดังนั้นยุคนี้คือยุคที่เราต้องใช้แชทบอทให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่คือหน้าที่นะครับ แล้วก็ การบอกกล่าวนี่เป็นหน้าที่ของเรา หน้านี้ก็จะเป็นหน้าของเครื่องมือที่ทุกคนจะมีนะครับ ว่าให้นำเสนอเพื่อนๆเพื่อนๆสนใจก็ส่งลิงก์นี้ไป ส่งลิงก์นี้แล้วเพื่อนๆก็ add บอทมาก็เสร็จหน้าที่ตรงนั้นนะฮะตัวแชทบอทตัวนี้นะครับมีมูลค่านะครับวันละ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ เสียปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับ1ครั้งคุณได้ 12 เดือน คุ้มค่ามากสุดๆเลย แต่ว่าจะคุ้มค่าจริงหรือไม่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูเลยฮะรายละเอียดต่างๆ โดยทุกคน add บอทที่ชื่อว่า BigBot เข้าไป แต่ว่าการที่คุณจะ add บอทได้ คุณต้องขอลิงก์จากผู้แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีคนรหัสแนะนำเข้าไปนะครับ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้มีโอกาสนะครับรู้จัก BigBot นะครับ หลังจากนั้นคุณเรียนเลย คุณจะเรียนกี่วันก็ได้ฮะเรียนฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความพร้อม คุณสามารถกดปุ่มเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนวิธีการ Active ให้คุณเนี่ยอย่างง่ายๆ นี่แหละครับ ผมเลยอยากบอกทุกคนว่า ถ้าวันนี้คุณทำงานออนไลน์จำเป็นมากๆที่คุณจะต้องมีเครื่องมือ แล้วเครื่องมือนั้นจะต้องทรงพลังจริง ๆ นอกจากนั้นนะครับเครื่องมือไม่พอนะครับ รูปแบบการทำงานต้องเป็นรูปแบบออนไลน์ที่แท้จริง วันนี้เรามีตลาด 3 ตลาดนะครับ ที่คุณจะได้ทำความรู้จักในวิดีโอต่อไปนะครับ ขยายแฟรนไชส์ได้เท่าไหร่นะครับ รูปแบบของรายได้ที่เกิดจากสมาชิกแฟรนไชส์เราไปช็อปนะช็อปออนไลน์ช็อปตามจังหวัดต่างๆ หรือแม้แต่ใช้บัตร G Card ไปช็อปเนี่ยเราจะมีรายได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแยกออกไปวิดีโออื่นนะฮะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างจริงจังนะฮะถ้าใครพร้อมแล้ว add บอทแล้วไปคุยกับบอทกันได้เลยฮะโอม bigbot ครับ